สบายดีสวีดัสมื้อนี้คือเป็นสั้นๆจังสีนะจ๊ะ <laughs> ค่อยเป็นสั้นๆค่อยเห็นอาหารนั้น ที่ค่อยเยอะกินแล้วค่อยเป็นสั้นๆปะมานั่งกินยกเจอจ้า ว่าด้วยการนั่งกิน นั่งกินเนี่ยเป็นอะไรที่ มานั่งกินมานั่งกิน <laughs> นั่งกินจบเจอ คือเสียงดังแท้เนาะจักเขาเอ็ดผลือจ้ะ อยู่ทางนอกบะเลิงเปิงปางบะลางเปิงเปิง อาหารกะเป็นยังซีละจ้าเพราะว่ายังออกไปข้างนอกไม่ได้ฝนตก นี่จ้ะอุ้ยหอม เมนูนี้ก็คือ ไส้กรอกอีสานนั่นเองไส้กรอกอีสานนั่นเอง sausage ลาว sausage sausage อีสาน ปะ กินกันเลยมันสิ yummy yummy ติตา มันสิ yummy ขนาดใดเอ้ามีข้าวเหนียวหนึ่งปั้น ต้องทานกับข้าวเหนียวนะคะทานเล่นไม่ได้ เพราะว่า เราต้องทานให้อิ่ม จะทานเล่นก็ไม่ได้นะคะ เพราะมันแพง ทานให้อิ่ม ก็ก็ว่าวนัวหัวมวนเด้อค่ะคายออกข่อยขึ้นมานี่ สีธัญญาข่อยสิขึ้นแน่จักหน่อยอืมทานกับอะไรก็มีผัก เอาไปแช่น้ำเย็นล้างเรียบร้อย ผักกาดห่อสลัด สลัดห่อ แชมปิญอนกินสดจ้ะ ใส่กรอกใส่กรอกน้อยๆแต่มันก็อร่อยนะคะมากินเลยใส่กรอกน้อยๆมันสีแสบสีนัวมันสีซ้ำได้เวลาอบออกมาแล้ว หอมทั่วบ้านเลยจ้ะอืมอืม อืมแซ่บ บินพะแวบพะแวบมาจากเมืองไทยให้ได้รับประทานเนี่ย อือหือ อืม กินเปล่าๆไม่ต้องจ้ำแจ่ว แจ่วของกับมี่ ยังไม่เปิดพระอบ กินไส้กรอกก่อน แจ่วสามพันปีค่อยโอ้ยก็ยังห้อนอยู่จ้ะ ค่อยสั้นค่อยเห็นไส้กรอกค่อยสั้นยังสิจ้ะค่อย ค่อยหิว <laughs> ค่อยหิวอืม อืม จ้ำน้ำไส้กรอกเลย อบง่ายง่าย แกะถุง ใส่จานอบได้เลยง่ายมาก อืม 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 ปลาตก ทำเมี่ยงเนาะคงจะอร่อย ผักเนี่ยเอามาทำเมี่ยงแซ่บ ค่อยอบค่อยอบไส้กรอกหนึ่งถุงอ่ะสามร้อยห้าสิบสามร้อยเก้าสิบกรัมเนี่ย ก็กินได้หลาย ก็กินได้หลายมื้อเลยนะคะ <laughs> เอาหน่วยพระสุมเจ้ากินในคลิป ค่อยกินได้หลายมื้อเลยนะคะเนี่ย อืม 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 ยกโป๊ะ แถมก้อยแซ่บ อร่อย อืม นี่เปิดพระอบ พบ เจล เจลสามพันปี จ้ำแล้วจ้ำอีก ปลาร้าปลากระดี มันแซ่บมันนัวจ้ะทำเองหอมหอม อืม อืม ยิ่งนานยิ่งอร่อยแจ่วไหม อืม ปลากระดียิ่งนานยิ่งแซ่บเลยแห้งจำแห้งแซ่บ ตำตั้งแต่ยังไม่หน้ายังไม่เข้าหน้าหนาวตั้งแต่หน้าร้อนยันหน้าหนาว ยังได้กิน สาวผู้ไทยเอ้ยสาวผู้ไทยเอ้ย อืมอ่ะ อืม อืม อ่ะ หมาก็อยากกินน้ำอืม หมาเห่า อืม ทำไมตำเอง ค่อยไปเดินหา เมื่อวานก็ไปเดินหาแจ่วบอง ที่ร้าน อาเซียนไม่มีขายเลยค่ะ ก่อยถึงได้ตำเอง อืม อ้าว มันห่อนมันไม่หยังหรอกเอื้ออาเนี่ย แซ่บ ใครชอบเหมือน สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนบ้างคะ ชอบทาน แบบนี้ ไอเราก็ชอบแบบนี้ อืม อืม จำ แต่ได้เปิดพระอบพบแจ่วแล้วไม่ไม่วางเลยนะคะ อืม นัวเนาะ อืม ค่อยทำเองค่อยทำเล็กแบบนี้ไม่เป็นนะ แล้วค่อยก็ขี้เกียจมานั่งยัดนะแม่ อืมก็เลยซื้อกินดีกว่า อุดหนุนไทยช่วยไทย ดีกว่า <laughs> บางครั้ง <laughs> มันไม่ถนัดในการ ยัดไส้แบบนี้จ้ะ อืม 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 ถ้าได้จ้ำแจ่ว ไม่อยากวางแจ่วเลยจ้ะเอาปิดซะก่อน มา เท่านี้เด้อมันคลิปมันยาวจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีหลีขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณกำลังใจ กินหลาย ถ้าทำเมนูแบบนี้ละค่อยกินเยอะ <laughs> คันอัน ข้าวเหนียวติ๊บนึงกับสิมืดตัวจ้ะ อืม อ่ะ มา ได้เยอะหนึ่งถุงก็ อืม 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 ใส้กรอกอีสาน อืม แซ่บ นัว ใส้กรอกอีสานมันจะมี รสชาติ หนึ่ง หนึ่งแซ่บ สองนัวสามกลิ่นหอมอบอวนเวลาอบ นี่แหละจ้ะ สามเวอร์ชันเนี่ย อืมอืม อืม อืม ใส้กรอก เก็บใส่กล่อง ไว้กินต่อไปขอบคุณค่ะ คอยกินซ้ำนี่เขาก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินหลายคนก็สร้างคอยก็กินได้ซ้ำนี่ โอเคค่ะ ให้ดู อย่าลืมกันเด้อ นิ้วโป้งจิ้มให้เด้อนิ้วนิ้วนิ้วโป้งนิ้วโป้งจิ้มให้เด้อ